สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้ก็มาทำเมนูง่ายๆ สไตล์พอล่าอีกแล้วค่ะนะคะเมนูสเต็ก porterhouse ของคุณพ่อบ้านนะคะสองชิ้นนะคะ ซึ่งพอล่าก็จะทำเดือนละครั้งนะคะ หรือสามอาทิตย์ครั้งหนึ่งนะคะ จะกินซ้ำๆวนไปอยู่นี่แหละค่ะนะคะ วันนี้ก็เดี๋ยวมาหมักเนื้อนะคะ เครื่องเคียงก็จะมีนะคะ มันฝรั่งนะคะ อบชีสนะคะเนยนะคะ ในกระทะเดี๋ยวพอล่าจะลองทำทำงวดก่อนเพราะว่าติดใจนะคะ เดี๋ยวพอล่าก็จะทำอีกนะคะ ทุกคนค่ะก่อนอื่นขอแกะเนื้อแล้วก็มาหมักเนื้อก่อนนะคะ ค่ะตอนนี้ก็ล้างเนื้อนะคะซับให้แห้งด้วยกระดาษทิชชู่แล้วนะคะพอล่าก็จะมาสับนะคะ ทุกครั้งที่พอล่าทำสเต็กทุกคนก็จะเห็นนะคะพอล่าก็จะสับสเต็กเพื่อหมักเนาะเพื่อ marinate นั่นแหละค่ะให้เครื่องเข้ากันนะคะ ก็สับอันเนี้ยเนื้อเห็นไหมเนื้อออสเตรเลียนี่สุดยอดเลยนะคะ ความนุ่มของเขานะคะ ขึ้นชื่ออยู่แล้วใช่ไหมคะออสเตรเลีย beef สเต็ก porterhouse พิซซ่า homemade <laughs> ไม่ใช่ค่ะ สเต็ก homemade นะคะไม่ต้องไปที่restaurant นะคะเพราะล่า can cook <laughs> easy ตักแล้วนะคะ ก็มาหมักเลยค่ะ เกลือค่ะนะคะพริกไทยค่ะ คนอร์ผงค่ะ ซีอิ๊วขาวค่ะ น้ำมันงาค่ะพลาก็จะหมักนะคะหมักสเต็กเข้ากันนะคะอันนี้หมักและทำเลยนะคะพอล่าจะไม่ทิ้งไว้นะคะ คือสูตรเร่งด่วนนะทำทานเลยนะคะ จะไม่หมัก ทางที่ดีก็จะหมักไว้ประมาณนะครึ่งชั่วโมงหรือยี่สิบนาทีนะคะ แต่ไม่ค่ะ หมักแล้วก็ทำเลยสไตล์พอล่านะคะยังไงก็อร่อยอยู่แล้วเนาะ <laughs> ง่ายๆเนาะสเต็กนี่ง่ายที่สุดเลยอาหารฝรั่งนี่นะคะ Easy cooking steak for Paula cook ทุกครั้งพ่อบ้านก็บอกว่าอร่อยทุกครั้งนะคะนี่ค่ะ หมักเนื้อเสร็จแล้วก็ไปเข้าในหม้อทอดไร้น้ำมันเลยนะคะ จะเรียงสเต็กลงไปหม้อทอดไร้น้ำมันเลยนะคะอย่าเพิ่งเบื่อนะคะพอล่าก็จะทำอาหารกับหม้อทอดไร้น้ำมันนี่ก็คือสนุกนะคะ เพราะไม่ต้องทำความสะอาดอะไรมากมายนะคะ ไม่เลอะนะคะ ไม่เปื้อนนะคะ ง่ายๆนะคะพอล่าก็จะทำข้างละประมาณห้านาทีนะคุณพ่อบ้านชอบแบบมีเดียมเนาะ ทำเลยนะคะ เดี๋ยวยังไงก็มาจัดจานชมกันแล้วกันนะคะ ช่วงระหว่างรอสเต็กนะพอล่าก็จะมาอ่านะคะ สไลด์มันฝรั่งนะคะ เพื่อจะไปนะคะไปอบนะคะไปทำในกระทะนั่นแหละค่ะ ไม่อบในโอเว่นนะคะ ก็สไลด์บางๆอย่างนี้นะคะ สะดวกสบายค่ะ เครื่องนี้ก็ระวังมือนิดนึงนะคะ แล้วก็จะสไลด์แบบนี้บางเขาก็จะสุกง่ายเนาะ อันนี้เป็นมันฝรั่งแบบสีแดงเนาะ เปลือกสีแดงสีชมพูอะค่ะ เขาก็จะนุ่มมากเลยนะคะ ค่ะ ตอนนี้พอล่าก็หั่นมันฝรั่งเสร็จแล้วนะคะ ก็จะมีเครื่องปรุงก็จะมีนะคะ ครีมนะคะ ตัวนี้นะคะ ก็จะว่า creamy cheese นะคะ and bacon นะคะ ตัวนี้เอาไว้มาอบมันฝรั่งนะคะ แล้วก็จะมี butter นะคะ แค่นี้เองค่ะนะคะ ไม่มีอะไรเดี๋ยวไปลงมือทำเลยนะคะ ช่วงระหว่างรอสเต็กนะคะ ตั้งกระทะใส่ butter ลงไปเลยนะคะ จากนั้นก็ใส่นะคะ มันฝรั่งลงไปเลยค่ะนะคะ อันนี้พอล่าทำด้วยกระทะนะคะ ปกติเข้าไปอบในโอเว่นนะคะ แต่เป็นอ่าสูตรง่ายๆเนาะไม่ยุ่งยากค่ะ ทำในกระทะเขาก็สุกเร็วอยู่แล้วนะคะ ประหยัดเวลาเยอะกว่ากันนะคะ พอล่าก็จะเหยาะน้ำมันงาเพิ่มความหอมนะคะ จะใส่แฮมหรือใส่เบคอนก็ได้นะคะ แต่พอล่าไม่ใส่เพราะอ่าใน ครีมเขาก็สำเร็จรูปมาแล้วนะคะ ง่ายๆค่ะ งวดก่อนพอล่าใส่เบคอนด้วย อ่ะตอนนี้อ่ะมันฝรั่งก็เริ่มสุกพอล่าก็จะใส่ครีมนะคะ ลงไปเลยนะคะ ไม่ต้องปรุงใดๆทั้งสิ้นนะคะ ทุกคนในครีมเนี่ยเขาคือสุดยอดแล้วค่ะนะคะ พอล่าก็ใส่เยอะนิดนึงคุณพ่อบ้านชอบนะคะ ซึ่งครีมตัวนี้อร่อยนะคะ ใส่พาสต้าก็อร่อยนะคะ ใส่อบมันฝรั่งอบก็อร่อยค่ะ อยู่ที่คนชอบอีกเลยเนาะ <laughs> อร่อยมากเลยค่ะ หอมนะคะ เค็มมันรสชาติ สุดยอดเลยค่ะนะคะ เดี๋ยวไปเตรียมเสิร์ฟกับสเต็กเลยนะคะ มันฝรั่งอบชีสนะคะ ในกระทะง่ายๆสไตล์พอล่าก็เสร็จสมบูรณ์เรียบร้อยไปเสิร์ฟกับสเต็กได้เลยค่ะ ค่ะ ตอนนี้สเต็กนะคะ ข้างละห้านาทีนะ เป็นสิบนาทีเสร็จเรียบร้อยอาจจะสุกไปนิดหนึ่งพอล่าว่านะคะ ก็ จัดจานเสิร์ฟเลยนะคะ นั้นนะคะก็จะเสิร์ฟด้วยนะคะ มันฝรั่งอบชีสนะคะ พอล่าก็คงใส่หมดนะคะ ทานไม่หมดไม่เป็นไรค่ะ <laughs> ทำแล้วใส่ให้หมดเลยค่ะ เสิร์ฟใหญ่เลยนะคะ ตอนนี้ก็จัดจานเสร็จนะคะ ก็จะรอน้ำจิ้มนะคะน้ำซอสสเต็กก็จะเป็น pepper steak นะคะทุกคน อันนี้ก็สำเร็จรูปเรียบร้อยแค่เข้าไปอุ่นในไมโครเวฟนะคะ นิดเดียวเองนะใช้เวลาไม่นานเขาบอกว่า สี่สิบ second นะคะ เดี๋ยวไปทำกันเลยค่ะ แล้วก็มาราดนะคะ ตอนนี้ซอสพลาก็เวฟในไมโครเวฟแล้วก็จะมาราดเลยนะคะ มาโรยเลยค่ะนะคะ Porterhouse สเต็กนะคะ ตัวนี้พ่อบ้านชอบมากเลยติดใจก็ให้พ่อล่าทำอีกนะคะ ซึ่งพ่อล่าเพิ่งลงคลิปไปเมื่อไม่นานนี้นะคะ ก็เฉลี่ยเดือนละครั้งหรือสามอาทิตย์ครั้งหนึ่งนะคะ สเต็กคุณพ่อบ้านต้องทานนะคะ ถ้าออกไปทานนอกบ้านเขาก็จะสั่งแต่สเต็กนี่แหละค่ะนะคะ เนี่ยใส่เยอะเลยนะคะ จานใหญ่พูนเลยนะคะ มองไม่เห็นเนื้อสเต็กเลยใช่ไหมคะ <laughs> Porterhouse สเต็กนะคะ ย่างเสร็จเรียบร้อยราดน้ำจิ้มนะ pepper sauce นะคะ กับมันฝรั่งอบชีสนะคะ เนยนะคะทำออกมาก็จานใหญ่เลยนะสองชิ้นนะคะ น่าทานมากเลยนะคะ หอมหอมค่ะเนื้อก็นุ่มมากเลย มันฝรั่งอบเนี่ยพระก็ชอบเลยนะทานแหละนะคะ แต่สเต็กคงไม่ทานนะคะ จะทานเนี่ยค่ะ อร่อยมากๆเลยนะคะ สูตรนี้ไม่ต้องอบในโอเว่นนะคะทำในกระทะก็สำเร็จรูปเรียบร้อยนะคะ ตอนนี้พอล่าก็จะไปเตรียมเสิร์ฟคุณพ่อบ้านแล้วค่ะทุกคนค่ะนะคะ อาหารเย็นวันนี้ก็อันโอชาเลยนะสเต็กสองชิ้นนะคะ จานพูนเลยขอบคุณทุกการรับชม อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะคะ ขอให้ทุกคนมีความสุขความเจริญขอบคุณมากค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย